ความชอบมันพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดแซงนิยายทุกเรื่องที่น้ำหวานอ่านนะคะ และตอนนี้เนี่ยอยู่ใน top นะคะ อยู่ชิงชนะเลิศเพื่อที่จะเป็น top ทรี favorite นิยายวายของน้ำหวาน ต้องไปอ่านนะ คือคือต้องไปอ่านจริงๆ ถ้าไม่อ่านคือพลาด สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะน้ำหวานก็จะมาพูดถึงนิยายวายแนว omegaverse เป็นเรื่องที่สนุกมาก บอกเลยว่าสนุกแบบสนุกอะสนุกแบบไม่ไหวแล้วนะ ทุกคนจะต้องฟังให้จบ และทุกคนจะต้องไปอ่านตามนะคะ พูดไว้ตรงนี้เลย ถ้าไม่อ่านคือพลาด พลาดแบบไม่ควรให้อภัยตัวเองนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงเรื่องนั้นกันนะคะน้ำหวานจะขอพูดถึงก่อนว่า omegaverse เนี่ยคืออะไร อธิบายคร่าวๆนะคะ ในตามแบบฉบับที่น้ำหวานเข้าใจเนาะ แนว omegaverse เนี่ยนะคะ ก็จะมีเหมือนคนที่เป็น สาม ชนชั้น ชนชั้นแรกเนี่ยชื่ออัลฟาจากนั้นก็คือเบต้าแล้วก็โอเมก้านะคะ พวกอัลฟาเนี่ยนะคะก็คือเหมือนคนที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร จะเป็นคนที่แข็งแรงเกร่งกล้า แข็งแกร่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากแล้วเขาก็จะเหนือกว่าคนอื่นๆ แล้วก็เป็นผู้นำนะคะ ส่วนเบต้ารองลงมาเนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจืดชืดนะ เป็นคนธรรมดา ก็เหมือนเราๆนี่แหละก็เป็นมนุษย์ธรรมดาปกตินะคะ ไม่ได้มีสัญลักษณ์ลักษณะอะไรที่โดดเด่น และต่อมานะคะก็คือโอเมก้า โอเมก้าเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเบี้ยล่างของสังคมนะคะ เป็นคนที่อ่อนแอหรือเป็นผู้ที่ถูกกระทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เป็นคนที่อยู่ชั้นล่างๆเลย ผู้ชายที่เป็นโอเมก้าเนี่ยนะคะสามารถท้องได้ และโอเมก้าเนี่ยเขาก็มีช่วงหนึ่งนะคะ เรียกว่าช่วง heat เป็นช่วงที่พวกโอเมก้าเนี่ยเขาจะปล่อยฟีโรโมนออกมานะคะทำให้พวกเบต้าหรือว่าพวกแอลฟาที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเขาจะได้กลิ่นฟีโรโมนนี้ แล้วก็ทำให้เกิดความอยากขึ้นมานะคะ และถ้าโอเมก้าคนไหนนะคะ ถูกแอลฟากัดที่คอหรือทำสัญลักษณ์ไว้อย่างเงี้ย โอเมก้าคนนั้นนะคะ ก็จะไม่สามารถจับคู่กับคนอื่นได้เลย นอกจากคนที่กัดตัวเอง แต่ในส่วนของแอลฟานั้นนะคะ เขาจะไปกัดใครก็ได้กี่คนก็ได้นะคะ เหมือนกับว่าแอลฟาเนี่ยสามารถมีคู่ได้หลายคู่นะคะ แต่ว่าตัวโอเมก้าเองถ้าถูกกัดแล้วก็จะต้องเป็นคู่ของแอลฟาตัวนั้นคนเดียวนะคะ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะคะ ส่วนพวกรายละเอียดยิบย่อยเนี่ยอาจจะต้องไปอ่านในนิยายกันเองเนาะ เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยเขาก็แต่งมาไม่เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่ว่านักเขียนเขาจะแต่งแบบไหน หรือเขามีจินตนาการแบบไหนนะคะ โอเค จบแค่นี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจให้ไปถาม Google กันเองนะคะ น่าจะอธิบายได้ละเอียดกว่านี้ และนิยายที่น้ำหวานจะพูดถึงวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า King Checkmate เหนืออัลฟาของนักเขียนที่ชื่อว่า Avery Pie นะคะ ซึ่งถ้าใครคุ้นๆกับชื่อนักเขียนนี้นะ นักเขียนคนนี้นะคะ เป็นนักเขียนเรื่องเดียวกับเรื่องฉลามคลั่งรัก เป็น สาม พี เรื่องแรกที่น้ำหวานเลือกมาอ่านนะคะ และมันก็สนุกมาก ก็ ก็คือสนุกอะแล้วคนที่ไปตามอ่านเรื่องฉลามคลั่งรักนะคะเขาก็มาตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าชอบแล้วก็ติดมากนะคะต้องไปอ่านรุ่นลูกอะไรของเขาไปก็เป็นอีกเสียงที่ได้ confirm นะคะว่านักเขียนคนนี้เขียนงานคุณภาพมากๆพอเราเห็นว่าเขาเขียนแนว omegaverse เหมือนกันเนี่ยก็เลยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาอ่านนะคะเรื่องนี้เนี่ยเขาก็เปิดเรื่องมาด้วยความมึนงงตื่นเต้นเล็กน้อยนะคะนักเขียนก็ได้บรรยายความแตกต่างระหว่างชนชั้นของอัลฟาเบต้าแล้วก็โอเมก้าและในหอนายโลมแห่งหนึ่งนะคะชื่อว่าคาเซนเทียที่ที่ควรจะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยมีอัลฟาถูกขังไว้ในกรงนะคะอยู่ห้าคนหนึ่งในนั้นนะคะชื่อว่าลอร์ดเพอร์เซียสและในห้องเดียวกันนั้นเนี่ยก็มีนายเอกของเรานะคะที่ใส่เสื้อผ้าบางเบาว่าวิวนั่งอยู่บนที่นั่งแล้วเขาก็มองอัลฟาที่อยู่ในกรงด้วยสายตาเย้ยๆแล้วก็รังเกียจจากนั้นนะคะนายเอกก็ได้เอาตัวหนุ่มน้อยคนหนึ่งเข้ามาหนุ่มน้อยคนนี้นะคะเป็นโอเมก้าที่ตอนนี้เนี่ยกำลังปล่อยกลิ่นฟีโรโมนหอมหวนให้กับพวกอัลฟาได้กลิ่นนะคะพอพวกที่อยู่ในกรงได้กลิ่นเนี่ยเขาก็เริ่มบ้าคลั่งนะคะและต้องการจะออกมาเอาตัวโอเมก้านี้และนายเอกของเรานะคะได้ให้โอเมก้าอีก สี่ห้า คนเนี่ยเข้ามาในห้องแต่โอเมก้า สี่ห้า คนที่เข้ามาเนี่ยไม่ได้เป็นหนุ่มน้อยน่ารักตัวเล็กหรอกเขาเป็นโอเมก้าที่แบบตัวสูงตัวใหญ่อะไรอย่างนี้และเขาก็ได้ให้โอเมก้าพวกนี้นะคะทำการ เอ็น ซี กับพวกอัลฟาที่อยู่ในกรงเนื่องจากตอนนั้นนะคะอัลฟาที่อยู่ในกรงเขาไม่สามารถขัดขืนได้เพราะว่าตรงปากก็โดนตะกร้อข้อปากมีอะไรมัดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะไม่สามารถขัดขืนได้ก็ทำให้โดนโอเมก้ากระทำ เอ็น ซี ไปนะคะนายเอกก็มองอย่างสะใจและเราก็จะได้รู้นะคะว่านายเอกเนี่ยก็เป็นโอเมก้าเหมือนกันแต่ว่าเขาเป็นโอเมก้าที่ได้ฉายาว่าราชินีแห่งโอเมก้านะคะและที่สำคัญก็คือเขาเป็นเจ้าของหอนายโลมนี้ด้วยจากนั้นนะคะก็ตัดฉากมาที่หอนายโลมนั้นคือตรงข้างในเนี่ยมันจะเป็นเวทีและก็จะมีกระจกใสๆกั้นนะคะสำหรับพวกโอเมก้าเอาไว้ทำการโชว์การแสดงต่างๆนานาและนายเอกของเรานะคะก็ได้ขึ้นไปทำการแสดงข้างบนมีเต้นว่าวิวหรืออ่อยนู่นอ่อยนี่นะคะก็คือนายเอกของเราเนี่ยค่อนข้างมีเสน่ห์และพวกอัลฟาที่นั่งมองอยู่นอกกระจกนะคะก็ต้องการนายเอกมากและก่อนที่นายเอกจะลงจากเวทีไปนะคะเขาก็ได้บอกว่าใครประมูลราคาสูงสุดหรืออะไรเงี้ยคืนนี้ก็จะได้ตัวนายเอกไปจากนั้นพวกเขาก็เหมือนแบบทำร้ายหรือทำอะไรกันเงี้ยเพื่อให้ได้ตัวนายเอกนะคะนายเอกก็มองลงไปอย่างน่าสมเพชนะแล้วก็บอกว่าพวกโง่ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยนายเอกก็จะเดินกลับเข้าไปหลังเวทีแล้วก็มีนิโคลัสนะคะเป็นทั้งผู้จัดการมือขวาคนดูแลแล้วก็เหมือนคนสนิทของนายเอกเขาก็เอาผ้าคลุมมาคลุมนายเอกไว้จากนั้นก็รายงานนายเอกนะคะว่าอัลฟาห้าคนที่อยู่ในกรงเนี่ยได้ถูกขายทอดตลาดมืดไปแล้วนะเออก็รายงานสถานการณ์ต่างๆ จากนั้นนายเอกกับนิโคลัสนะคะเขาก็เดินเข้าไปในห้องทำงานของนายเอก จากนั้นก็มี เอ็น ซี กันค่ะ เอ็น ซี แบบ เร่าร้อนมากดูเดือดนะคะแบบก็ดีงาม อ่าถ้าใครฟังถึงตรงนี้นะคะ อาจจะคิดว่าคุณนิโคลัสคือพระเอกแต่ว่าไม่ใช่นะคะ ตอนแรกน้ำหวานก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ พอน้ำหวานเห็นชื่อว่าลอร์ดเพอร์เซียสที่อยู่ในกรงใช่ไหมก็อันนี้จะเป็นพระเอกหรือเปล่านะ แต่อ่าไม่ใช่พอโดนโอเมก้าลุมไปแล้วเนี่ยไม่น่าใช่พระเอกแล้ว พอมาเจอคุณนิโคลัสนะคะ เขาเป็นเบต้า แล้วเขาก็ไปมี เอ็น ซี กับนายเอกใช่ไหมน้ำหวานก็คิดเหมือนกันว่าเขาอ่ะจะเป็นพระเอกได้หรือเปล่า เพราะว่าพระเอกน่าจะเป็นอัลฟาหรือเปล่านะ แต่ก็นั่นแหละไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่คุณนิโคลัส ก็คือหลังจากที่นายเอก เอ็น ซี กับคุณนิโคลัสนะคะ เราก็จะได้รู้ว่านายเอกเนี่ยแซ่บมากและที่สำคัญนะคะ
Okay.
อยากจะชมคุณนักเขียนมากๆนะคะ แค่ตอนบรรยายว่านายเอกจูบกับนิโคลัสตอนนี้เนี่ยทุกคนจำไว้นะเออตอนนี้เนี่ยที่จูบกัน ซึ่งแค่ฉากจูบอะทุกคนมันบรรยายได้แบบขนลุกอะแบบมวนท้องคือมันมันดีมากค่ะอยากชมนักเขียนมากนะคะว่าเด็ดอะดีดีจริงๆ <laughs> โอเคค่ะ ตัดฉากจากตรงนั้นนะคะ ย้ายมาที่คฤหาสน์แห่งหนึ่งนะคะ เป็นคฤหาสน์ของท่านคาเดีย หรือว่าลอร์ดคาเดียของเรา และแน่นอนว่าลอร์ดคนนี้ก็คือพระเอกตัวจริงนะคะ ในตอนนั้นนะคะ พระเอกก็ได้อยู่กับเพื่อนของตัวเองเป็นลอร์ดอีกคนนึง ลอร์ดคนนี้เนี่ยเขาไปเจอพวกอัลฟาห้าคนที่ถูกขายทอดตลาดมืดอะค่ะ ที่ตลาดมืดมาเขาก็เลยเอาอัลฟาพวกนี้กลับมาให้พระเอก ซึ่งในห้าคนนั้นเนี่ยหนึ่งในนั้นก็มีลอร์ดเพอร์เซียสใช่ไหมคะเขาก็ทำการฟ้องพระเอกเลย เพราะพระเอกของเรานะคะ เป็นเหมือนขุนนางผู้ใหญ่ที่รับใช้แบบขั้นสูงอะไรเงี้ย คือยศถาบรรดาศักดิ์สูง แล้วเขาก็ฟ้องว่าเออเนี่ยแม่เล้าในคาเซนเทียเป็นคนทำแบบนี้กับพวกเรา มันกล้าทำแบบนี้กับอัลฟาได้ยังไงทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเป็นแค่โอเมก้าเขาก็พูดแบบโอ้ใส่ไข่ไปมาไปมานะคะทำให้พระเอกของเราเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าเออได้ยินชื่อมานานแล้วเหมือนกันนะแม่เราคนนี้ เราคงต้องไปเหยียบคาเซนเทียหน่อยละ แล้วก็ดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง จากนั้นเพื่อนของพระเอกนะคะ ก็บอกว่าเอออีกไม่กี่วันนี้เนี่ยคาเซนเทียเขาจะมีจัดการแสดงเราไปกันหน่อยไหมอะไรแบบนี้ พระเอกก็เลยโอเคตกลงนะคะ จะไปคาเซนเทีย ซึ่งน้องหวานได้บอกหรือยังว่าคาเซนเทียคือหอนายลมของนายเอก และวันการแสดงก็มาถึงนะคะ ก่อนที่นายเอกจะขึ้นแสดงนะคะ ก็มีลูกน้องเอากุหลาบมาให้ช่อนึง ซึ่งช่อนี้เนี่ยเขียนการ์ดไว้ข้างหลังนะคะ ว่ามาจากพระเอก และดอกไม้ช่อนี้เนี่ยคือเพื่อนของพระเอกที่เป็นหลอดเนี่ยเขาก็แนะนำว่าพระเอกควรจะส่งดอกไม้ให้นายเอกนะนายเอกก็เลยถือช่อดอกไม้นี้นะคะ ขึ้นไปบนเวทีด้วย จากนั้นเขาก็ประกาศแบบดังลั่นนะคะ ว่าเออหลอดคนนี้เนี่ยส่งดอกไม้มาให้ขอบคุณนะ จากนั้นเขาก็เผาดอกไม้นะคะ แล้วก็โยนดอกไม้ไปข้างหน้า และก็กำลังจะเริ่มการแสดง แต่ก่อนที่จะได้เริ่มการแสดงหรือมีอะไรไปมากกว่านั้นนะคะ ก็มีแก้วบางอย่างนะคะ โยนเข้ามากระทบกับแก้วกระจกใสของเวที แล้วนายเอกก็หันไปมอง และเขาก็เจอกับพระเอกนะคะ ก็คือหันไปมองแล้วก็มองตากัน คือพระเอกอะเป็นคนโยนสิ่งนั้นมาโดนกระจก แล้วพอเขาสบตากันเนี่ยเขาก็เห็นภาพเหมือนเห็นนิมิตนะคะ ว่าตัวเองกับพระเอกเนี่ยกำลังแบบ เอ็น ซี กันอยู่ ทั้งๆที่ก็เพิ่งเคยเห็นหน้าพระเอกอะทุกคน เออ จากนั้นน่ะนายเอกก็เกิดอาการ heat เออ คือ heat ขึ้นมาแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะนายเอกก็แบบเฮ้ยช่วง heat ของเขาเนี่ยยังไม่มาถึงทำไมอยู่ๆมันถึง heat และในระหว่างนั้นนะคะนายเอกก็เริ่มไม่ค่อยมีสติแล้วเพราะว่าอาการ heat มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ นิโคลัสที่อยู่ข้างหลังเวทีเนี่ยเขาก็มาเรียกนายเอกว่าเออรีบกลับเข้าหลังเวทีเถอะเพราะว่านายท่านฮีทนะอะไรอย่างงี้แต่ก่อนที่นายเอกจะวิ่งกลับเข้าไปหลังเวทีนะคะเขาก็ไปบอกกับพระเอกว่าตามหาฉันให้เจอสิจากนั้นเขาก็วิ่งกลับไปใช่ไหมพระเอกที่ตอนนั้นเหมือนคลุ้มคลั่งมากๆนะคะเพราะว่ากลิ่นฟีโรโมนของนายเอกมันฟุ้งกระจายเขาแบบทุบกระจกทุบกระจกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเข้ามาหานายเอกให้ได้จากนั้นก็ตัดไปที่ทั้งคู่ได้มาเจอกันแล้วก็จูบกันแบบเร่าร้อนมากก็คือจูบกันแล้วก็พากันเข้าไปในห้องของนายเอกนะคะแล้วก็มี เอ็น ซี กันคือน้ำหวานจะขอหยุด stop พูดถึง เอ็น ซี ตรงนี้นิดนึง เอ็น ซี นี้นะคะมันดีมากมันไม่ใช่ทวงท่าของ เอ็น ซี นะที่ดีคือแบบบรรยากาศสถานการณ์อารมณ์ของพระเอกนายเอกเนี่ยมันบรรยายได้แบบ มันดีอะทุกคนมันดีมากต้องพูดว่าแบบนี้เลยนะคือนักเขียนเนี่ยสามารถทำให้น้ำหวานที่ผ่านเรื่องราว เอ็น ซี มาอย่างโชคโชนหมายถึง เอ็น ซี ในนิยายนะเออมาอย่างโชคโชนเนี่ยจากที่รู้สึกเฉยๆกับ เอ็น ซี ใช่ไหมพอมาอ่านฉากนี้นะทุกคนมันแบบเหมือนทำให้ฉันเนี่ยเป็นแบบเด็กน้อยวัยใสที่เพิ่งเริ่มอ่าน เอ็น ซี อ่ะมันรู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะถ้าใครได้ไปอ่านตามนะคะจำฉากนี้ไว้ให้ดีๆนะคะ เอ็น ซี นี้อ่ะมันดีมากพอ เอ็น ซี ที่เร่าร้อนผ่านไปนะคะทั้งคู่ก็ได้ตื่นมาแล้วก็คิดวิเคราะห์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆทั้งคู่ถึงต้องมีอารมณ์แบบพุ่งขึ้นมาขนาดนั้นนายเอกก็เหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้และเรื่องฮีทอีกส่วนพระเอกนะคะที่แบบเป็นหลอดผู้สูงศักดิ์อะแล้วก็อยู่ๆก็ต้องการมากๆอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่ก็เลยมาคุยกันนะคะว่าเออมันเกิดอะไรและก็ได้คำตอบว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะอาจจะเป็นคู่แห่งโชคชะตากันก็ได้ซึ่งคู่แห่งโชคชะตานั้นมันมีความเป็นมาอะไรยังไงก็เดี๋ยวให้ไปอ่านกันเองเนาะจากนั้นเนี่ยนายเอกก็เหมือนไล่พระเอกกลับบ้านไปว่าเออกลับไปได้ละแต่ก่อนที่พระเอกจะออกไปนะคะเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าฉันถูกใจสิ่งไหนฉันก็ต้องได้สิ่งนั้นพอพระเอกกลับไปละนายเอกก็เพิ่งรู้ตัวว่าอ้าวที่ เอ็น ซี มาทั้งหมดทั้งคืนเนี่ยคือเขาไม่ได้สวมถุงยางทำให้ก็ต้องรีบกินยาคุมฉุกเฉินอะไรอย่างนี้ไปนะคะและนายเอกเนี่ยก็ได้ไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะตรวจเช็คให้ละเอียดอีกทีว่าแบบเขาจะท้องไหมหรือจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าในช่วงฮีทเนี่ยนะคะโอเมก้าสามารถท้องได้ง่ายมากจุดพีคอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือนามสกุลของนายเอกเนี่ยมันเป็นนามสกุลของขุนนางชั้นผู้ใหญ่นะคะที่รับใช้ราชินีซึ่งตระกูลนี้เนี่ยพระเอกบอกว่าไม่มีทายาทไหนที่เป็นโอเมก้าเลยแต่เขาก็มาเจอนายเอกที่เป็นโอเมก้าและใช้นามสกุลนี้นะคะก็แบบมีเรื่องลึกลับซับซ้อนให้เราได้ค้นหากันไปอีกนะคะและใครที่อยากไปอ่านต่อนะคะก็จงหยุดฟังน้ำหวานตรงนี้นะเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยน้ำหวานจะพูดถึงปมถึงอะไรต่างๆนานาถ้าใครอยากจะไปลุ้นเองนะคะก็ให้เออหยุดแล้วก็ไปอ่านได้ส่วนใครที่อยากรู้ปมหรือรู้อะไรต่างๆนานานะน้ำหวานก็ไม่ได้ลงรายละเอียดหรอกแต่ก็จะเล่าให้ฟังนะคะว่าเรื่องมันเป็นยังไงต่อไปเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคะก่อนที่จะไปอ่านเขาก็มีคำเตือนไว้ด้วยว่าเรื่องนี้เนี่ยมีเนื้อหารุนแรงนะคะและก็เหมาะสมสำหรับคนที่อายุ ยี่สิบห้า บวกซึ่งที่จริงน้ำหวานอ่านแล้วเนี่ยน้ำหวานว่า ยี่สิบ บวกก็น่าจะพอแต่ว่านักเขียนเขาก็แนะนำแล้วก็เตือนไว้นะคะว่าเออมีเนื้อหารุนแรงนะแล้วก็ ยี่สิบห้า บวกก็จะดีมากจ้า และอีกอย่างสุดท้ายค่ะทุกคนก็คือมันจะมีฉากหนึ่งนะที่นายเอกเนี่ยจับตัวพระเอกขังกรงไว้ล่ามโซ่แล้วก็ปิดตะกร้อเข้าปากอะไรอย่างเงี้ยเนาะและนายเอกก็ปล่อยฟีโรโมนให้พระเอกคลั่งนะคะอยู่ในกรงโดยแบบออกมาทำอะไรนายเอกไม่ได้และตัวนายเอกเนี่ยกับคุณนิโคลัสนะเขา เอ็น ซี กันต่อหน้าพระเอกค่ะให้พระเอกแบบคลั่งตายไม่ไม่เชิงคลั่งตายหรอกแต่แบบให้พระเอกคลั่งอะว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้นะแล้วคือคู่แห่งโชคชะตาตัวเองคือกำลัง เอ็น ซี กับผู้ชายคนหนึ่งอยู่เออคือฉากนี้นะก็จะเป็นฉากที่น้ำหวานคิดว่าอาจจะหลายคนอะรับไม่ได้ก็จะขอเตือนไว้ก่อนนะคะว่าเออมันจะมีแบบนี้อยู่นะถ้าใครรับได้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเลวร้ายไปกว่านี้แล้วแต่ถ้าใครรับไม่ได้ก็ ก็เสียใจด้วยนะแต่ว่าเรื่องนี้มันดีจริงๆนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีฉากนั้นใช่ไหมแต่การบรรยายของนักเขียนนะคะเขาบรรยายว่าเหตุผลต่างๆว่าทำไมนายเอกของเราเนี่ยเขาถึงต้องไปทำแบบนั้นเขามีความแค้นความเจ็บช้ำกับอัลฟาจนเขาต้องมาทำแบบนี้หรือเขาเกลียดอัลฟามากๆอะไรอย่างเงี้ยก็เออทุกอย่างมันมีเหตุมีผลของมันนะคะก็ใครที่อยากไปลุ้นไปอ่านเชิญไปอ่านตอนนี้เลยค่ะไปเลยบ๊ายบายส่วนใครที่จะฟังต่อนะคะก็เดี๋ยวน้ำหวานจะมาเล่าปมให้ฟังกันต่อเนาะ สรุปปมแรกนะคะก็คือนามสกุลของนายเอกใช่ไหมว่าทำไมเป็นนามสกุลของคุณนางชั้นผู้ใหญ่คำตอบก็คือนายท่านของตระกูลนั้นเนี่ยเขาก็มีคู่แห่งโชคชะตาเหมือนกันซึ่งก็คือโอเมก้าใช่ไหมคะและโอเมก้าคนนี้เนี่ยก็เกิดลูกมาก็คือตัวนายเอกแต่ด้วยความที่นายเอกเกิดมาเป็นโอเมก้าไงท่านพ่อก็เลยไม่รักไม่สนใจใยดีนะคะแล้วนายเอกเนี่ยก็มีพี่ชายอีกสองคนซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็เป็นอัลฟาจนมีอยู่วันหนึ่งนะคะที่นายเอกเกิดอาการ heat ขึ้นมาแล้วพี่ชายของตัวเองเนี่ยก็กำลังจะเข้ามา เอ็น ซี กับตัวเองอยู่แต่พอพ่อเข้ามาเห็นนะคะเขาก็บอกว่าแกอ่อยลูกชายฉันแล้วก็เตะแม่กับนายเอกออกจากบ้านไปเลยนะคะทำให้นายเอกกับแม่เนี่ยต้องตกระกำลำบากจนแม่ของนายเอกตรอมใจตายนะคะจากนั้นก็เป็นนายเอกเองที่ต้องแบบขุดหลุมแล้วก็ฝังศพแม่ด้วยมือของตัวเองนั่นก็ทำให้นายเอกเกลียดอัลฟามากๆนะคะว่าไอ้พวกหญิงในศักดิ์ศรีไม่รู้คุณค่าคนทุกคนควรจะเท่าเทียมกันอะไรแบบนี้และที่พีคไปกว่านั้นนะคะอันนี้พีคมากๆตอนจบนะคะพี่ชายสองคนของนายเอกเนี่ยที่จริงแล้วไม่ได้เป็นลูกของหัวหน้าตระกูลค่ะก็คือพ่อนายเอกอ่ะมีลูกคนเดียวก็คือตัวนายเอกเองและที่เขาต้องไล่นายเอกออกจากบ้านนะคะก็เพื่อความปลอดภัยของนายเอกเพราะเขารู้ว่าถ้าอยู่ในบ้านนั้นต่อไปเนี่ยพี่ชายหรือคนอื่นๆก็จะมาข่มเหงตัวนายเอกอยู่ดีนะคะพ่อก็เลยคิดว่าให้นายเอกออกไปอยู่ไกลๆน่ะดีแล้วก็เลยทำการแบบเย็นชาแบบนั้นกับนายเอกไปนะคะส่วนคู่แห่งโชคชะตาเนี่ยก็เหมือนเป็นคู่ที่พระเจ้าเขาแบบจับคู่มาให้อัลฟากับโอเมก้านะคะว่าเออทั้งสองคนเนี่ยเป็นคู่กันอะไรเงี้ยช่วงหลังๆมานะพระเอกก็เหมือนจะขอความรักจากนายเอกนะคะว่าให้โอกาสฉันได้ไห แบบฉันไม่เหมือนอัลฟาคนอื่นนะก็พยายามจะขอความรักนะคะแต่ว่ากำแพงของนายเอกเนี่ยมันสูงแล้วก็หนามากและพระเอกนะคะก็เคยไปพูดกับเพื่อนพระเอกว่าที่จริงนายเอกเนี่ยก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งเฉยๆเขาไม่ได้คิดอะไรมากหรอกก็คือเหมือนพูดไปว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับนายเอกนะคะทำให้นายเอกเนี่ยก็ยิ่งแบบสร้างกำแพงที่หนาขึ้นไปอีกอะทั้งๆที่ตอนนั้นเนี่ยพระเอกอาจจะพูดมาเพื่อหลอกเพื่อนตัวเองเฉยๆนะคะแต่ก็นั่นแหละมันก็จะเป็นความที่พระเอกกับนายเอกต้องอยู่ด้วยกันเพราะมันมีเรื่องเกิดขึ้นนะคะว่าพระเอกเนี่ยไปช่วยให้นายเอกไม่ต้องติดคุกแล้วก็ไม่ต้องโดนลงโทษนะคะเออเขาก็เลยต้องไปอยู่กับพระเอกแล้วก็แบบมีความสัมพันธ์มีอะไรแบบไต่ลำดับไปเรื่อยๆนะคะและหลังจากนั้นเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องคาเซนเทียคือหอนายลมนายเอกมีปัญหาหรือว่าต้องไปจัดการนู่นนี่นั่นและพี่ชายทั้งสองของนายเอกเนี่ยก็เหมือนค้าอาวุธค้าสิ่งผิดกฎหมายในนามราชินีนายเอกกับพระเอกนะคะก็เหมือนต้องร่วมมือกันเพื่อที่จะล้มตระกูลนี้ คือที่ชอบเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่แบบรักๆ เอ็น ซี รักกัน เอ็น ซี รักกัน เอ็น ซี อะไรเงี้ยมันมีเรื่องแบบเบื้องลึกเบื้องหลังเยอะมากแบบแตกออกไปแบบเยอะมากจริงๆนะคะแบบมีสืบสวนสอบสวนมีแบบค้ายานะมีวางแผนตรงนั้นวางแผนตรงนี้อย่างเงี้ยมันเออมันค่อนข้างสนุกนะคะบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยตอนน้ำหวานอ่านน่ะความชอบมันพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดแซงนิยายทุกเรื่องที่น้ำหวานอ่านนะคะและตอนนี้เนี่ยอยู่ใน top นะคะอยู่ชิงชนะเลิศเพื่อที่จะเป็น top ทรี favorite นิยายวายของน้ำหวานเออมันอย่างนั้นเลยคือนานๆทีเนี่ยน้ำหวานจะเจอนิยายที่อ่านแล้วก็แบบความชอบมันมันแซงทุกเรื่องอะแต่ที่เรื่องนี้นะคะยังไม่ติด top ทรีของน้ำหวานเนี่ยเพราะหนึ่งน้ำหวานต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะเพราะเวลานะคะจะพิสูจน์ว่าอ่ะอีก สี่ห้า เดือนไปข้างหน้าเนี่ยน้ำหวานจะยังชอบเรื่องนี้อยู่ไหมหรือว่าน้ำหวานแค่ลุ่มหลงเขาเฉยๆแค่อ่านแล้วก็แบบชอบมากแต่พอเวลาผ่านไปความชอบนี้จะแบบลืมเลือนเลอะเลือนลงไปหรือเปล่านะคะอันนี้เราก็ต้องมาดูกันอีกทีเพราะอย่างที่ทุกคนรู้ว่าเนาะว่านิยายที่น้ำหวานชอบเช่นรักโคตรโหดอย่างมึงเนี้ยน้ำหวานอ่านมาเจ็ดปีละและน้ำหวานก็ยังคงอ่านอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้เขาเป็นติดหนึ่งในสามของนิยายที่น้ำหวานชอบใช่ไหมนั่นแหละเราก็จะมาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้น้ำหวานจะเจอนิยายที่น้ำหวานชอบมากกว่านี้ไหมหรือชอบพอๆกับเรื่องนี้และพอเวลาผ่านไปเรื่องนี้น้ำหวานยังจะสามารถกลับมาอ่านได้อีกไหมนะคะและจะยังชอบเขาเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเลยนะคะเรื่องนี้ดีมากต้องไปอ่านนะคือ คือต้องไปอ่านจริงๆสุดท้ายนี้นะคะน้ำหวานอยากจะขอกราบงามๆที่ตากคุณนักเขียนนะคะที่คุณได้ผลิตนิยายอันดีงามแบบนี้ออกมาและน้ำหวานบอกไว้เลยว่าน้ำหวานจะตามเก็บนิยายของนักเขียนคนนี้ทุกเรื่องเพราะว่าเราอ่านมาแล้วสองเรื่องเนี่ยคือมันงานดีทั้งสองอ่ะไม่ใช่งานดีแบบเบสิกนะมันงานดีมากดีมากทั้งสองเรื่องเลยยังไงนะคะคลิปนี้น่าจะนานมากๆนะเพราะว่าตอนนี้ น้ำหวานพูดไปสี่สิบนาทีแล้วเอาเป็นว่าหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะไปละค่ะบ๊ายบายไปอ่านด้วยนะ